มิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 ถูกปลดฟ้าผ่าสั่งต้องคืนสายสะพายและมงกุฎภายใน 7 วัน สร้างความตกใจให้กับเหล่าแฟนนางงาม จากกรณีที่กองมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 ได้ออกมาประกาศ ปลดมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 ออกจากตำแหน่งและสั่งต้องคืนสายสะพายและมงกุฎภายใน 7 วัน ขณะกำลังมีการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 รอบตัดสิน โดยประกาศดังกล่าวระบุว่า วันที่ 29 เมษายน 2566 เรื่องขอปลดมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 เรียนผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน เนื่องจากกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 มีความจำเป็นต้องปลดนางสาวปิยธิดาเสงหลวง มิสแกรนด์กำแพงเพชรประจำปี 2023 ออกจากตำแหน่งเนื่องจากนางสาวยธิดาเสงหลวง ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่กองประกวดมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบกิจกรรม และเงื่อนไขที่ทางกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 กำหนด ซึ่งขัดต่อภาพลักษณ์บริบทที่กองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 ได้ตั้งไว้ส่งผลให้นางสาวปิยธิดา สิงห์หลวงขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 และให้คืนสายสะพายและมงกุฎให้กองภายใน 7 วันนับจากวันที่ออกหนังสือฉบับนี้ จึงเรียนมาเพื่อดำเนินการต่อไปนี้ จึงเรียนมาเพื่อดำเนินการต่อไปนี้นางวิลาวัลย์ตั้งตัวดี ผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดการประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023